มูลนิธิราชประชานุเคราะห์มอบเงินและสิ่งของพระราชทานแก่ครอบครัวผู้ประสบอัคคีภัยในพื้นที่อำเภออุทุมพรพิสัยจังหวัดศรีสะเกษจำนวนสองครัวเรือน นายสุพิชัยหลาสกุลประชาสัมพันธ์จังหวัดศรีสะเกษเปิดเผยว่าวันที่ สิบแปด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่บ้านเลขที่ ห้าสิบเก้า หมู่ที่ สอง บ้านโนน ตำบลแค่ อำเภออุทุมพรพิสัย จังหวัดศรีสะเกษ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้มูลนิธิราชประชานุเคราะห์ในพระบรมราชูปถัมภ์เชิญเงินและสิ่งของพระราชทานไปมอบให้แก่ครอบครัวผู้ประสบอัคคีภัยเพื่อบรรเทาความเดือดร้อนและเป็นขวัญกำลังใจที่บ้านเรือนเสียหายจากเพลิงไหม้ทั้งหลังจำนวนสองครัวเรือน โดยมีนายอนุพงศ์สุขสมนิตผู้ว่าราชการจังหวัดศรีสะเกษ ในฐานะประธานกรรมการมูลนิธิราชประชานุเคราะห์ในพระบรมราชูปถัมภ์ประจำจังหวัดศรีสะเกษเป็นประธานในพิธีมอบเงินและสิ่งของพระราชทานให้แก่นายทองใบนามวิไลอายุ แปดสิบ ปีเจ้าของบ้านและบ้านต้นเหตุเกิดอัคคีภัยที่ได้รับความเสียหายทั้งหลังมีสมาชิกได้รับความเดือดร้อนสองคน ขณะเดียวกันไฟไหม้ได้ลุกลามไปยังบ้านของนายสุบันโพสีสุขอายุ ห้าสิบหก ปีบ้านเลขที่ ห้าสิบเจ็ด หมู่ที่ สอง บ้านโนน ตำบลแค่ อำเภออุทุมพรพิสัย จังหวัดศรีสะเกษซึ่งปลูกติดกันได้รับความเสียหายบางส่วน โดยมีนางสาวจินดารัตน์โพสีสุขน้องสาวนายสุบันโพสีสุขเป็นผู้รับสิ่งของแทนเนื่องจากพี่ชายเป็นผู้ป่วยติดเตียง โดยเหตุเกิดเมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก เวลา เก้านาฬิกาเก้านาทีได้เกิดเหตุอัคคีภัยทำให้บ้านเรือนที่อยู่อาศัยประจำได้รับความเสียหายและทรัพย์สินอื่นๆแต่ไม่มีผู้ได้รับบาดเจ็บหรือเสียชีวิตแต่อย่างใดมูลค่าความเสียหายรวมสองหลังจำนวน เก้าแสน บาทซึ่งการได้รับเงินและสิ่งของพระราชทานในครั้งนี้นำความซาบซึ้งในพระมหากรุณาธิคุณเป็นล้นพ้นอย่างหาที่สุดมิได้แก่ทั้งสองครอบครัวเป็นอย่างยิ่ง ในโอกาสนี้หน่วยงานราชการและภาคเอกชนอาทิสำนักงานเหล่ากาชาดจังหวัดศรีสะเกษชมรมแม่บ้านมหาดไทยจังหวัดศรีสะเกษสำนักงานพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จังหวัดศรีสะเกษสำนักงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดศรีสะเกษชมรมนุ่งผ้าไทยใส่บาตรที่ว่าการอำเภออุทุมพรพิสัยตลอดจนกำนันผู้ใหญ่บ้านต่างได้ร่วมมอบเงินและเครื่องอุปโภคบริโภคเพื่อบำรุงขวัญกำลังใจแก่ครอบครัวผู้ประสบอัคคีภัยในครั้งนี้ด้วย วัชรพงษ์อิ่มทองสุขถ่ายภาพจิตรภาสกล้วยนิดข่าว สุพิชัยหลาสกุลประชาสัมพันธ์จังหวัดศรีสะเกษรายงาน